ครับ เราจะมาลองปลูกผักไฮโดรโปนิกกันนะครับจากหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับ
หลัง เบล
ก็สั่งชุดทดลองปลูกมาเลยหลานชายนะครับ
แล้วก็ให้
ช่วยหาข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลอีกด้วยเขาทำนะครับ
แบ่งหน้าที่ให้
ให้เขาช่วยลงเมล็ดเพาะเมล็ดนะครับเริ่มลงเมล็ดนะครับ
วันที่
ก็คือวันที่ 4 สิงหาคมทำตามวิธีที่เขาบอกเลยก็ลองผิดลองถูกเอาเพาะเมล็ดจะมี
ก็ทับ ที่ครับ
96 ช่องนะครับ แต่ผลที่ได้จะค่อนข้างน้อยมากเลยก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ
นี้เบลเลย
เดี๋ยวจะมาปรับปรุงเอาตามขั้นตอนที่เขาแนะนำนะครับ
ก็ค่อยๆทำ
แล้วก็รอผลไปที่อยากจะลองปลูกดูนะครับเบลกับพี่อ้นนะครับขายสลัดแล้วก็แซนด์วิชเป็นอาชีพเสริมใช้ผักวันต่อวันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย
สาเหตุที่ ช่วงนี้ เราจะใช้
6-5 กิโลใช้ผักค่อนข้างหลากหลายครับเบลไปซื้อมานะครับราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับปัจจัยต่างๆครับก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ
แล้วก็ใช้ แหล่งที่ ขึ้นอยู่กับ แล้ว
พอบ้างไม่มันก็เลยทำให้เบลตัดสินใจได้ทดลองปลูกเพื่อที่จะได้มีวัตถุดิบที่เราสามารถทำเองได้
พอบ้าง ดูครับ
แล้วก็รับรองกับลูกค้าได้ว่ามันปลอดภัยสาเหตุนะครับว่าข้างบ้านเบลยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรครับเริ่มคิดที่จะปลูกผักนะครับเพื่อหารายได้เพิ่มใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เพิ่มรายได้อีกเราไม่ได้ปลูกแค่ผักไฮโดรโปนิกผักสวนครัวอีกด้วย
แล้วอีกหนึ่ง เพราะ ยัง เลย ได้ครับ ด้วย มีนะ ต้นแมงลักโหระพาใบกะเพรา
หลังบ้านยังมีพริกแล้วก็มะละกออีกด้วย
แล้วก็มีใบเตยหอม
หอมนะครับจะเอาไว้ทำขนมพามาชมใน
ไว้จะ
EP ต่อไปนะครับว่าเราจะทำอะไรกันชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำนะครับบ๊ายบาย
ถ้าชื่น ไปแล้วครับ